สวัสดีพี่น้องปองปายสุขู่สุขนจ้าเมื่อนี่สิมาตำไอ้ตำหมูยอ่อเออคีบบอ,อกอ่ะใส่ปลพรกลงไปเลยค่ะดูเข่าค่ะพี่น้องคาเห็ดตะเบียดไหลขอเที่ยงเลยสิบ่ได้กินตอนนี้กะบายสามแล้วล่ะค่ะอืม ตำหมูยอจ้าตำบักพริกแล้วๆกะหั่นบักทัวไปเลยค่ะพี่น้องทัานไปเฮดันกอกน้าค่ะพี่น้อง โขักทัวให้มันทอดแตกๆยังน่อยค่ะพี่น้องแ้วก็ใส่นีค่ะมะกะตติหั่นบักกกะเทียมใส่เลยค่ะแล้วก็ตามด้วยมะนาวอื้อ รสชาติแบบเปรี้ยวหวานเลยค่ะมะนาวหนึ่งลูกไปจุ๊จเลยค่ะหกเห็นมะเขากันจ่างน้อยค่ะพี่น้องแล้วก็กปรุงเครื่องเลยค่ะน้ำปร,ราระน้ำปลารานุา่นๆเลยค่ะอืมคืดเด้นนุ่น แล้วก็น้ำปลาน้ำปลาตายยังกระไซไปเลยด้วยค่ะเกลืวเตะไฟมากแล้วก็ตามด้วยผงนัวเส่นหน่อยแปรหน่อยเส่นลายเสแปบลายค่ะพี่น้องเกลืวเตะอันนี้ก็เลยอันนี้แล้วแต่คนชอบนะคะตามด้วยน้ำตาลค่ะให้รสชาติมันออกเผ็ดเปรี้ยวหวาน แล้วก็ั่ว่ะพี่นอกน่วให้รสชาติมันต่ากันแตกะสิมังอืมโอเคแล้วแล้วก็ใส่อันนี้จะเป็นหมโยูยอคือก่อนก่อนเสียเอาหมโยูยออันมาตำเนาะบางคุ้นกับลวกบางคุ้นกันบบดรวกแต่คอยลวกนะคะ หลังจากเอาหมูยอลงไปแล้วขอเอาภาพี่ตามเสร็จแรียบร้อยแล้วมาเฮ็ดต่อนะคะเพราะว่าเนื่องจากเฮ็ุวิดีโอเมื่อกี้คลิปลุดไปนะคะนั่นละค่ะไส้หมูยอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตามด้วยแคร่รสและะ้วก็ทวงงอกนะคะแล้วก็คุกเขา้าให้มันเข้ากันคุรีคุรีคุรค,ค,ค่ะเราก็จะได้แบบนี้เลยนะคะแซบ่ะคะพี่น้องมาเด้อค่ะมากินน้ากันนะคะ